เออนี่เห็นแต่เปลือก อันนี้เปลือกมันนะเปลือกหอยเชอรี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
มาดูน้ำ คลอง น้ำคลองน้ำห้วยนะฮะที่มันไหลมา พอดีมาเจอ ไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่สีชมพูนะฮะเนี่ย นี่ ไม่รู้มันขึ้นมาวางไข่ตอนไหนไม่รู้นะ เนี่ยพอมาเห็นก็มันเจอมันอยู่นี่แล้วเนี่ย เนี่ยไข่หอยเชอรี่เนี่ยอยู่กับต้นบอนเนี่ยบอนป่าเนี่ย นี่นะฮะไข่หอยเชอรี่ สีชมพู เป็นนี่น้ำคลองนี่ฮะที่มันไหลมา มีหอยเชอรี่มาวางไข่ตอนไหนไม่รู้เนี่ย อ้าวเจอนี่อีกลังหนึ่งนะฮะ ลัง ไข่หอยเชอรี่เนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ยน้ำคลองอยู่เนี่ย หอยเชอรี่มันมาอยู่เนี่ย นี่สีชมพูเนี่ย นั่น ไข่หอยเชอรี่ สีชมพู ไม่รู้มันมาวางไข่ไว้ตอนไหนไม่รู้นะ อ้าวนี่เจอ
หอยเชอรี่ คนชอบ
เจอไข่เนี่ย
เอามา
ไข่หอยเชอรี่
ทำอาหารกินได้นะครับ
นี่มันมาทำรังอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ต้นบอนป่าเนี่ย อ๋อ นี่ มันมาวางไข่ไว้ตรงนี้ หอยเชอรี่